ที่จังหวัดอุทัยธานีครับจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับตอนนี้โดยมีพระสงฆ์ห้าร้อยรูปครับเดินลงจากยอดเขาสแกกรังผ่านบันได
ครับ
สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นนะครับลงมายังลานวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาร่วมกิจกรรมครับ ที่บริเวณลานวัดสังกัดรัตนคีรีเชิงบันไดทางขึ้นยอดเขาสแกกรังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับนายชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานเปิดงานประเพณีตักบาตรเทโวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนางสาวปานัชชาไทยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีในฐานะเจ้าภาพการจัดงานนะครับมีหัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนจำนวนมากมาร่วมงานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเพื่อส่งเสริมประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีในเทศกาลออกพรรษานะครับ
โดยประชาชนชาวอุทัยธานีครับตลอดจนนักท่องเที่ยวเนี่ย มาจากต่างจังหวัดเนี่ยมากเลยนะในปีนี้นะครับร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและข้าวต้มลูกโยนแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับที่เดินมาจากยอดเขาสแกกรังโดยมีพระสงฆ์ห้าร้อยรูปเลยนะครับเดินลงมาจากยอดเขาสแกกรังผ่านบันได สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นสู่ลานวัดสังกัดรัตนคีรีครับซึ่งเปรียบเสมือนเป็นบันไดสู่สังกัดนครในพุทธกาลครับนำด้วยพระพุทธรูปปางเปิดโลกหมายถึงพระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์เพื่อรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งและข้าวต้มลูกโยนท่ามกลางบรรยากาศที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของประเพณีตักบาตรเทโวที่คล้ายพุทธตำนานมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับอีกทั้งยังมีกิจกรรมขบวนแห่พุทธบูชาพระพุทธรูปปางประจำวันห้างร้านค้าแสดงโต๊ะหมู่บูชาประดับงาช้างทั้งนี้ครับงานประเพณีตักบาตรเทโวเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับเป็นงานบุญออกพรรษาของเมืองอุทัยธานีที่จัดอย่างยิ่งใหญ่มานานหลายปีนะครับจะจัดขึ้นหลังวันออกพรรษาหนึ่งวันก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี